เป็ดฮ้องน้องสนั่นอยู่เป็ดอยากออกพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งเป็ดมันอยากออกไง ฮ้องกับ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 อยู่ ปล่อยเป็ดก่อนเด้อมื้อนี้ คุณตามาปล่อยเป็ดสาย คุณตาหยอดน้ำกรด อืม คุณตาปล่อยเป็ดสายเป็ดอยากออก สิเด้อผู้ไข่หน่วยหนึ่ง ไข่อยู่เจ๋ผู้หน่วยหนึ่ง ไข่เป็ดไข่เป็ด คุณตาเก็บแต่เช้าแล้วไข่เป็ด ไข่เป็ดไม่มีแล้วคุณตาเก็บแล้ว ปีใหม่พี่น้องจ้าผู้ใดสิมากินปลา ผู้ใดสิมากินปลาสะนี่มาเด้อปีใหม่เด้อสิล้างบ่อ ปลาหลายหลาย จะล้างบ่อจะล้างบ่อเอาน้ำออกเปลี่ยนน้ำใหม่พี่น้องจ้า มากินปลาเด้อจ้า มีทั้งปลามีทั้งเป็ด ใครอยากกินอะไรก็แล้วแต่ชอบ เป็ดมันกำลังฟัก เป็ดฟักหลายหลาย พุ่มใดพุ่มใดก็มีแต่เป็ดฟัก พวกข้างในอันใต้สังกะสีค่ะเป็ดฟักหมดเลยเด้อค่ะ เป็ดฟักหมดเลยอันนี้ไข่มันบักหลายนึงมายังบ่ออกลูก มันฟัก ไข่ฟักไข่เป็ดไข่เป็ด ไข่เป็ด เป็ดฟักไข่ เป็ดฟักไข่ เป็ดฟักไข่เป็ดฟักไข่ เดี๋ยวก็ลูกเป็ดร้องเจี๊ยบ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 หมด มากินมะพร้าวเด้อพี่น้องจ้าเนี่ย มะพร้าวน้ำหอม เบิ่งขนุนคุณยายดกแท้ ขนุนขนุนมันสะท้อนแสงมันบ่เห็น นี่ขนุน ขนุนดกดก ขนุนดกมากเลย มึงพอ มักมี่มักมี่ ต้นนี้กระดก มักมี่ นี่ ดกแท้ ไปเก็บผักต่อเรา ไปเก็บผักต่อดีกว่า มาปล่อยเป็ดเห็นเป็ดฮ้องแล้วมาปล่อยเป็ดพี่น้องจ้า พาน้ำหอมกำลังอันนั้น พาน้ำหอมกำลังไอ้ แก่ พอดีละกินปีใหม่นะแซงนี่บ่แม่นกินได้แล้วบ่แซง แซงนี้กินได้แล้ว ต้นพี่เด้ ต้นพี่ก็บ่แม่นกินได้แล้วบ่ มะพร้าวน้ำหอม สองหน่วยผู้สยานกินได้ละต้นผู้ สองหน่วยนั่นกินได้แล้ว บ่ได้ตักขี้เป็ดไปใส่อันต้นไม้